You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับหุ้นอัปเดตติดตามนะครับผม เราอยู่กับหุ้น COTTO แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น SKE นะครับผมหุ้น2ตัวนี้ มีลักษณะคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยสามารถเบรกกรอบ รันเวย์ที่เป็น sideway down เนี่ย อันเหน็บหนาวเนี่ย ทะลุขึ้นมาได้แบบสวยงามนะครับผมแต่ก็ทนแรง ต้านทานนะครับผม แรงเสียดทานของ sentiment ตลาดที่ไม่ค่อยดี ทนไม่ได้นะครับผมเนาะแล้วเขาก็มีอาการ <laughs> ย่อลงมานะครับผม ก็เดี๋ยวซูมเข้ามานะครับผม COTTO เนาะเนี่ยจังหวะเขาเบรกทะลุกรอบไอ้ รันเวย์ที่เป็น sideway down เนี่ย ขึ้นมาเนี่ยสวยมากนะครับผมแล้วก็มาพักอยู่ บริเวณ2บาท16ตังค์เนี่ยแล้วก็2บาท24ตังค์อยู่ในกรอบนี้สวยจริงๆเลย โอ้โหคนมีของนี่ต้องบอกว่ายิ้มนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่นะครับผมคือตลาดมันไม่เป็นใจนะครับผมเนี่ย MACD ตัดเส้นสัญญาณแล้วเนี่ย พอตัดเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มโยนของกันละ indicator เนี่ยก็คือไปในแนวทางที่ไม่ดีหมดเลยนะครับผม แล้วเขาก็ย่อลึกลงมาถึงปัจจุบันนี้ก็ เท่าไหร่2บาทกับอีก6ตังค์นะครับผม คือแนวรับที่เขา ยืนบ่อยๆยืนนานๆก็แถวๆ2บาทตรงนี้เนาะผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับผมที่จะลงมาเนาะ สำหรับ COTTO ก็โอ้โหน่าเสียดายนะครับผมคือทำมาดีมากดูตรงเมาส์ผมเนี่ย เบรกขึ้นมา ย่อพัก จังหวะนี้ผมก็นึกว่าจะไปแล้วเนี่ย COTTO เนาะโอ้ ไม่เป็นไรครับผม ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับทุกๆคนนะครับผมที่มี หุ้นตัวนี้อยู่นะครับผม คือผมเชื่อเหลือเกินว่า ยังไงซะเดี๋ยวเขาก็กลับขึ้นมาได้นะครับผม ศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิดนะครับผมเนาะ หุ้นเขา ปัจจัยพื้นฐานไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับผมก็เป็นหุ้นดีอีกตัวหนึ่งสำหรับ COTTO เนาะ แต่ว่าแบบคือเขาก็ต้าน คือแบบทนแรงเสียดทานของเซนติเมนต์ตลาดที่มันไม่ดีเนี่ย ไม่ได้นะครับผมเนาะ ดูซิมีโบกอะไรมา วิเคราะห์อะไรไหมไม่มีโบก อะไรมาสนใจเขาเลย <laughs> สำหรับ COTTO แต่ก็น่าเสียดายครับคือลงมาขนาดนี้ ถ้าอาทิตย์หน้าแบบไม่เด้งขึ้นไปเนี่ย ก็ เหมือนเดิมฮะลงมาอยู่ในกรอบ runway sideway down นี่แหละ หรือไม่งั้นก็อาจจะ sideway ออกข้างอยู่แถวๆ2บาทนะครับผม2บาท2บาท2ตัง2บาท4ตังก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ COTTO น่าจะลงมากรอบเดิมเนาะถ้าแบบอาทิตย์หน้าเปิดมาแล้วไม่ขึ้นมาเหนือ2บาท10ตังแล้วก็ ทะลุ2บาท16ตังขึ้นมาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในกรอบนี้ ถ้าไม่กลับเข้ามาอยู่ในกรอบนี้ ก็น่าจะลงไป2บาทเหมือนเดิมสำหรับ COTTO เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ให้เขาสะสมกำลังใหม่เนาะรอวันที่ฟ้าฝนเป็นใจนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ COTTO ตัวต่อไป SKE ตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือกรอบรันเวย์ที่มันเป็น sideway down ของเขา อันนี้ก็ทะลุขึ้นมาสวยเนี่ย ปิ้งปิ้งปัง ขึงขังมาก ย่อลงมาผมก็นึกว่าจะไปอีก ร่วงลงมาเลยนะครับผม แต่ยังดีกว่า COTTO อยู่นะครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดแท่งเขียว นะ ก็ indicator ก็คล้ายๆกับ COTTO ครับไปในทางที่ไม่ดีเนาะแต่แท่งสุดท้ายของเขาเนี่ยลงมาชนบริเวณ 0.77 เนี่ย ก็มีการซื้อกลับขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ คือบางคนทุนอยู่ บริเวณ 0.77 เนี่ยก็คือตอนนี้เนาะตอนที่เขามาพักตัวบริเวณนี้ ตอนที่ sideway แล้วก็ทะลุออกข้าง กรอบรันเวย์เนี่ย ก็คือคืนทุนหมดเลยนะ มันก็ คือผมก็เลย ผมก็เลยพูดอยู่เป็นประจำนะครับผม ค่อยๆที่จะ ดูจังหวะนะครับผม แบ่งซื้อแบ่งขายนะครับผมเนี่ยถ้าเราแบบห่อขึ้นมาห่อขึ้นมา ห่อขึ้นมาฟึบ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  เจอแนวต้าน 0.85 เนี่ยถ้าเราแบ่งขายไปบ้างมันคือการล็อกกำไรมันคือการกระจายความเสี่ยง ของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไปชน 0.90 แล้วก็แบ่งอีกสักนิดนึงนะครับผมอาจจะสัก 15% ไหมอีกขึ้นมาบริเวณสัก 0.90 ก็อีกสัก 15% ไหมนะครับผมเผื่อเขากลับลงมาเนี่ย เราจะได้แบบไม่กำไรทิปนะครับผมเนาะ หรือว่าถ้าเขาไปต่อเราก็ยังเหลือของอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเขาไปต่อเนี่ยเราก็ยังเหลือของอยู่เนาะ ดีกว่าถ้าเกิดแบบถือไว้ไม่ทำอะไรเลยไม่ยอมกระจายความเสี่ยงอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมลงมาก็ที่เดิมเลย <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ แบ่งซื้อแบ่งขายเนี่ยมันถึงค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับผม ก็กลับลงมาอยู่ใต้เส้น EMA 200 อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ SKE เนาะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าแนวรับ 0.77 เนี่ย เป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะครับผม วงผิดเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าใช้ได้เนาะ ก็หวังว่าฟ้าฝนเป็นใจนะครับผมเมื่อไหร่นะครับ สำหรับ SKE เนาะ ก็ เขาอาจจะมีการย่อลงมาแล้วเปี้ยง ขึ้นนะครับผมก็ต้องรอทั้ง ปัจจัยพื้นฐานนะครับผม รอทั้งเซนติเมนต์ตลาดนะครับผมเนาะ จังหวะดีๆนะครับผม เดี๋ยวฟ้าฝนเป็นใจนะครับผมหุ้นสำหรับ SKE เนี่ยก็ต้องพังงาดขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งแน่ๆนะครับผม รอบนี้โอ้โหถ้ายืนได้นี่สวยแล้วนะ คือแบบต้องบอกว่าเขามาอยู่ในกรอบเนี่ย ใจผมเนี่ยบอกว่าโอ้กลับตัวแน่นอน SKE ทรงเดียวกันกับ COTTO ผมก็มองว่า COTTO นี้รอบนี้น่าจะกลับตัวนะครับผม โอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับผม คือตลาดมันไม่ดีจริงๆนะครับผมปัจจัยลบมันเยอะเนาะ โอเคไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะครับผมสำหรับหุ้น2ตัวนี้ผมก็จะมาอัปเดตอีกแน่นอนนะครับผม โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น 2 ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของเขาก็ มาแชร์กันได้เลยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ